ขับร้องเพลงไทย เพลงพม่าเขว ประวัติเพลงพม่าเขว เพลงพม่าเขว เป็นเพลงไทยเดิมสำเนียงพม่า มีมาแต่เดิมไม่ปรากฏนามผู้แต่ง เป็นเพลงอัตราชั้นเดียว ครูบุญยง เกตุคง ศิลปินแห่งชาติ นำมาแต่งขยายจนครบเป็นเพลงเถา ตั้งชื่อว่า ชเวดากองเถา เพลงพม่าเขว เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ เมื่อคุณหญิงชิ้น ศิลปบรรเลง ได้ใช้ทำนองเพลงพม่าเขว แต่งเป็นเพลงช้าง เพื่อให้นักเรียนร้องตามโครงการวิทยุ การขับร้องเพลงพม่าเขว เสียง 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 เสียงเพลงบรรเลงหวานแว่ว เสียง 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 เสียงเพลงบรรเลงหวานแว่ว เสียงเพลงบรรเลงขึ้นแล้ว เอาวาไซยาบาเล เอาวาไซยาบาเล เล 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 หวาน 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 เสียงเพลงขับขานหวานชื่น หวาน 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 เสียงเพลงขับขานหวานชื่น เสียงเพลงฟังแล้วยั่งยืน เอาวาไซยาบาเล เอาวาไซยาบาเล เล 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 ขอ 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 ขอพรคุ้มครองพ้องท่าน ขอ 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 ขอพรคุ้มครองพ้องท่าน เสียงเพลงสดชื่นชีวัน เอาวาไซยาบาเล เอาวาไซยาบาเล เล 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 สวัสดีครับ